จากไทยรัฐออนไลน์ครับ ปิดสถานบันเทิงห้ามนั่งทานอาหารที่ร้านยกมาตรการเข้มในกทมและอีก แปด จังหวัดนะครับผม จากไทยรัฐออนไลน์ครับ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินครับ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบคนั่นเองนะครับ กล่าวในช่วงหนึ่งในการแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันว่าช่วงเช้าได้มีการพูดคุยกันโดยปลัดสาธารณสุขนะครับ ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขครับ นำเสนอชุดข้อมูลและรับฟังถึงมาตรการต่างๆ หลังการพูดคุยคือตอนนี้น่าจะต้องมีการขอความร่วมมือกับทางจังหวัด โดยสาธารณสุขจังหวัดรับคำสั่งจากส่วนกลางของ เอ่อ มาตรการเข้มในกทมและอีก แปด จังหวัดประกอบด้วย สมุทรสาคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี และระยองนะครับ ขอให้ปิดสถานบันเทิงร้านอาหาร ขอให้เป็นเพียงสถานที่ซื้อแล้วนำกลับไปทานที่บ้านเท่านั้นนะครับ เพราะอาจจะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการพบปะและเกิดละอองฝอยน้ำลายทำให้ เกิดการติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้นะครับผมก็คงต้องลดการพบปะกันให้ได้มากที่สุดนะครับ